ครับสวัสดีครับ ผมนายอิทธิหอยสังปลัดอบต.เนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ในฐานะเจ้าของพื้นที่ของธนาคารขยะชุมชน บ้านไร่ป่านะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อบต.เนินทรายนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสำเร็จของธนาคารชุมชน บ้านไร่ป่าว่ามีความเป็นมาหรือความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จน่าจะมี1 2 หรือ 3 ประการนะครับ ประการแรกเกิดจากแนวคิดหรือมีผู้คิด หมายถึงนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นโยบายผู้ว่าราชการจังหวัด ตราด หรือนโยบายของนายอำเภอเมืองขับเคลื่อนมาสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.เนินทรายนะครับซึ่งมีท่านนายกศักดิ์สิทธิ์ฉายแสง นายกอบต.เนินทราย รับหน้าที่ ต่อมาในการขับเคลื่อนตำบลของตนเองผ่านไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่นรพ.สต.ทั้งสองแห่งโรงเรียนประถมมัธยม แล้วก็วัดในพื้นที่นะครับโดยผ่านกลไกต่างๆในพื้นที่ ช่วยขับเคลื่อนนะครับเช่น ได้พูดคุยกับท่าน เจ้าวาดหรือผอ.โรงเรียนเป็นต้นนะครับอีกส่วนหนึ่งปัจจัยที่สอง คือการทำหมายถึงคนในพื้นที่ชุมชน บ้านไร่ป่าหมู่ที่3โดยการนำของท่านผู้ใหญ่จุไรรัตน์ ชำปฏิ ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง ท่านทำเป็นตัวอย่าง ให้ลูกบ้านทำตามและก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับดีๆให้พี่น้องที่อยู่ในชุมชนได้ถือปฏิบัตินะครับโดยการขับเคลื่อน กระบวนการคัดแยกขยะจัดเก็บขยะสองข้างทาง แล้วก็จัดเก็บ ขยะที่อยู่ในวัดนะครับหรือในที่ต่างๆที่เห็นว่าสกปรกรกรุงรัง ครับอันนี้ปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สามคือการกระบวนการขับเคลื่อนโดยภาคส่วนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ มีความรักมีความสามัคคีเห็นพ้องต้องการว่าเราจะทำอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของเรานั้นสะอาด แล้วก็มีความ ปลอดภัยจากสิ่งที่เจือปนมากับขยะนะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ธนาคารขยะชุมชนบ้านไร่ป่าหมู่ที่3นะครับ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ทำตามสนองนโยบายของ ผู้บริหารที่อยู่เบื้องบนนะครับ เช่นกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นนะครับ เหล่านี้จึงเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ของธนาคารขยะชุมชนบ้านไร่ป่า แล้วก็ ธนาคารแห่งนี้ก็เป็นต้นแบบ ธนาคารขยะของอำเภอเมืองด้วยนะครับ
ธนาคารขยะ จริงความจริงอ่ะหมู่บ้านเราอ่ะคิดจะทำกันทำมานานแล้วโดยความที่เราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนาะว่าจะทำแบบไหนดีแล้วก็มีโอกาสได้ไปดูงานแล้วเราก็ไปศึกษาไปดูกับอบต.เนินทรายมั่ง แล้วก็มีโอกาสไปดูกับผู้ว่ากลับมาเพราะเรามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมขยะเนี่ยเยอะมากในภาวะที่โลกร้อน การของเรื่องของคาร์บอนเพราะว่าเรื่องตกมันก็เป็นปัญหาของสิ่งแวดล้อมมันก็เป็นหนึ่งปัญหาที่สำคัญเนาะเราก็เลย รวมตัวกันว่าอ่ะถึงเวลาแล้วไปดูงานกลับมาเราก็เลยมาตั้งเลย รับสมาชิกครั้งแรกก็50 คน แล้วก็มา kick off วันแรกนะวันแรกอ่ะเรามา ทุกคนก็คิดว่า ขยะนะพูดถึงเรื่องขยะมันจะไปทำยังไงเรื่องขยะถึงทุกคนมองข้ามหมดเลยเราก็เลยเอ้าพี่น้องมาช่วยกันขยะมันสามารถช่วยได้เยอะมากครั้งแรกที่เราทำเราขายได้ 5,000 กว่าบาทได้กำไร 1,700 เนี่ยมันเป็นสิ่งทำให้ทุกคนมองเห็นแล้วก็ เราก็เลยกำหนดเลยคณะกรรมการก็เลยตั้งกฎตั้งระเบียบออกมาเลยว่าเราจะต้องคุมไปถึงเรื่องของสวัสดิการด้วยให้สมาชิก เราก็เลยกำหนดทุกวันที่21ของเดือนเราซื้อหนึ่งครั้ง ก็ทำมาเรื่อยๆเราก็มีการปรับเปลี่ยนระเบียบอยู่เรื่อยเลยนะเพราะสวัสดิการมันเรื่องของคนตายคนนู้นเข้าคนนี้ออกแล้วก็สมัครสมาชิกเรื่อยๆเป็นในนามของครัวเรือนจนปัจจุบันเรามีตั้ง190ครัวเรือนเราก็ต้องมีระเบียบมาควบคุมในการบริหารจัดการนะทุกคนมาขาย ตามโปรเราคือ5 เดือนแล้วเราจะคุ้มครองเงินที่ครัวเรือนละเสียชีวิตเนี่ย80 บาท80 บาทมูลค่า คุ้มครอง4 คน300 บาทแล้วขยะเนี่ยมันสามารถช่วยได้หลายมิติเลยนะเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ได้เรื่องอาชีพก็ได้ เรื่องรายได้ก็ได้ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้เราเอานำไป ขายได้แต่อีกส่วนที่มันไม่สามารถรีไซเคิลได้เราจะทำยังไง เผาก็เป็นมลภาวะเป็นพิษเราก็เลยได้ไปศึกษาเรื่องของการจัดการขยะพลาสติกที่มันขายไม่ได้มาเป็นน้ำมันแล้วเราก็คิดว่าน้ำมันนี่เราได้เราจะต่อยอดไปในเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเลยเรื่องของการสร้างอาชีพให้ไฟความมั่นคงทางอาหารเนาะเราก็เลยต่อยอดว่าเราสามารถผลิตน้ำมันได้ เราก็จะใช้ขยะเรื่องชนิดเรื่องของเครื่องยนต์คูโบต้าเรื่องรถไถนาเนี่ยเอามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ต่อยอดมีทำหลุมรักโลกสวนผักรักโลกเราจะปลูกผักเลี้ยงสัตว์ นะขยะพลาสติกทำได้แล้วขยะเปียกในครัวเรือนเรามีถังรักโลกแล้วถังรักโลกสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยได้หมักปุ๋ยได้ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของแมลง BFS เนี่ย สามารถมาเป็นแมลงที่จัดขยะเปียก ซึ่งขยะเปียกก็เป็นปัญหามากในครัวเรือนนะเราจะมีการเลี้ยงแมลง BFS หรือหนอนโปรตีนตัวเนี้ยโดยสิ่งที่เราได้จากหนอน อันนี้ไปช่วยในเรื่องของ ความรักโลกนะลดภาวะเรือนกระจกได้ จริงๆหนอนคือหนอนโปรตีนมีโปรตีน 7% นะสามารถนำไปเลี้ยงไก่ไข่ได้ ไปเลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นเมืองเลี้ยงปลาได้เลี้ยงกบได้เลี้ยงสัตว์ได้ทุกชนิด เราก็เลยต่อยอดทำศูนย์เรียนรู้
คือผลที่ได้ที่เราคิดว่าคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยนะเขาได้มีโอกาสมาช่วยทำงานในการ รับซื้อขยะหรือว่าโครงการธนาคารขยะเนี่ย และก็ทำให้เขาเนี่ยได้มีโอกาส เขียนขอทุนไปเรียนต่อที่ประเทศสวีเดนมันมีทุนหนึ่งที่เกี่ยวกับกฎหมายและสิ่งแวดล้อม เขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะ เขาน่าจะไปเรียนต่อมาไปเรียนต่อเพื่อที่จะ เอามาต่อยอดกับในธนาคารขยะของหมู่บ้านได้เขาก็เลยเขียนขอทุนไปก็ได้รับพิจารณาได้ทุนไปเรียนต่อ เป็นทุนปริญญาโทเขาให้หมดทั้งค่าเรียน ค่าเรียนแล้วก็ค่าที่พักค่าอาหารที่เขาได้มาช่วยหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ช่วย ทำบัญชีคิดดอกเบี้ยของสมาชิกที่เป็นสมาชิกธนาคารขยะเนี่ยคิดดอกเบี้ยเป็นรายเดือนมันทำให้เขาก็เกิดความอยากว่าถ้าเขาเป็นได้ไปเรียนต่อเนี่ยเขาก็จะได้นำความรู้มันที่ได้เนี่ยมาพัฒนา หมู่บ้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับประเทศชาติ